สวัสดีเจ้า พบกับ ก.กวาง_ปาแอ่ว อีกแล้วเจ้า ตอนนี้ ก.กวาง อยู่ที่กาดฉำฉามาร์เก็ตเจ้า กาดฉำฉานี่จะเปิด เอ๊ะ บ่แน่ใจว่าตึงเสาร์ตึงติ๊ดก็วันเสาร์หา แต่ตอนนี้ก็มาวันเสาร์เจ้า <laughs> เอาชัวร์ๆ ก่อนเนาะ คือตอนนี้ก็มาวันเสาร์ กาดอาจจะเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่าย 2 เจ้า แต่ถ้าเฮามาหลังเที่ยงเนี่ย เปิ้นก็จะเริ่มเก็บของ ก็จะเริ่มเก็บครัวอะหยังกั๋นละ แต่แนะนำคือมาช่วงก่อนเที่ยงดีกว่าเจ้า เฮาจะได้เห็นของ จะมีของกิ๋นอะหยังหื้อเฮาได้เดินดูเดินกิ๋นได้อยู่เจ้า โดยบรรยากาศของตลาดฉำฉาเนี่ยจะเหมือนเป๋นว่าเป๋นถนนหมู่บ้านน่ะ แล้วก็แต่ละบ้านมันก็จะมีของขายในบ้านของเปิ้นเลยเจ้า ของตี้ขายส่วนมากก็จะเป๋นของงานคราฟต์ งานแฮนด์เมด งานแบบธรรมชาติธรรมชาติ งานทำมือเจ้า จะเป๋นประมาณนี้ ซึ่งเป๋นแนวตี้กวางชื่นชอบอยู่แล้ว ชื่นชอบเป๋นก๋านส่วนตั๋วอยู่แล้วเจ้า แล้วก็อันนี้ก็จะลวดมาเซาะหาอะหยังกิ๋น แล้วก็เตียวแอ่วชิลๆ กั๋นตี้กาดฉำฉานี่กั๋นดีกว่าเจ้า เนี่ยแหล่งของชอบเลย ตรงนี้ก็จะเป๋นของกิ๋น มีลูกจิ๊น มีข้าวต้มมัด มีน้ำเงี้ยว ไข่กระทะ แล้วก็จะเป๋นหมู่ผ้าพื้นเมือง ผ้าฝ้าย ผ้างานปัก งานแฮนด์เมดเจ้า ของชอบ ก.กวาง อีกแล้ว ข้าวไข่เจียว แกงเขียวหวาน นี่เป๋นข้าว
เริ่มมาแล้ว แพ็กเกจ ผวา
นี่เป๋นขนมเส้น อันนี้เป๋นเมนูแบบญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ข้าวหน้าปลาซาบะอะ บัตพิซซ่า ผ้าจะเอี้ยงามดี เป๋นแนววัยรุ่น น่ารักน่ารักเนาะ วัยรุ่นมาก็จะได้แนวใส่ตี้บ่เหมือนใผ เนี่ยเสื้อเกล็ดเต่าสวยงาม
อ๋อ เออ เดี๋ยวมาใหม่
ผ้าพิมพ์ลาย เสื้อแขนกุดตั๋วละ 100 นี่เสื้อป้อจายก่ะ เป๋นผ้าพลิ้วๆ ผ้าเมือง ผ้าฝ้าย อันนี้ก็ใส่สบายนะเนี่ย มีแบบเป็นเสื้อผ้าฝ้าย แล้วก็มีถัก ประดับตรงคอ แล้วก็ตรงกระเป๋า แล้วก็แขน เจ้า <laughs> มีต้นไม้ด้วยนะ
ต้นละ50 บาทชอบต้นไหนเลือกได้เลยจ้า
ต้นไม้ประดับเนี่ยค่ะอ้อมตรงนี้ นี่เป็นตังออก
กุหลาบ 99 บาทค่ะ ราคาส่งจากสวนเลยนะคะ กุหลาบหอมกุหลาบเลื้อยราคาเดียวค่ะ
กุหลาบเจ้าต้นละ 99 บาทต่อต้น นี่เป็นหัวเข็มขัด เป็นหัวที่เปิ้นเอา ใส่ซิ่นอะ ลายนี่ก็น่าฮัก ก็น่าฮักดีเนาะ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญ เป็นแหวน นี่เปิ้นปักมือเองเลย คือลายแต่ละลายนี่เปิ้นปักมือหมดเลยนะ กว่าจะได้มาหนึ่งใบ
เช้านี้ I thinking you what should I do what I have to เออลืม
อ๋อ นี่คือปั๊ม
I can make a show for you.
อ๋อ อ๋อ เป็นสแตมป์อันนี้คือ อ๋อ เป็นลาย อันนี้เป็นฮ้องว่าหยัง ครั่ง
This ครั่ง yeah.
ครั่ง อ๋อ
And then we clean out, and then you use the lighter to make the stamp and the envelope.
เปิ้นเอาครั่งมาหลอม
Yeah. Like this.
อ๋อ ครั่งมาหลอม
Have A, B, C, D and image. Thank you and this and that. Now come down, you see, come down. Yeah, and then a little bit more.
เปิ้นเอามาหลอมแล้วก็หื้อมันตกลงไปข้างล่าง อ๋อ เหมือนแบบสแตมป์ในซองจดหมาย
Yes.
ออกแบบไป ว่าจะเอา
ชุดไม้ ชุดกวัด ชุดกอง Can do all for your wedding party, or you can also make image.
เฮาก็แปดแปดแปด หื้อมันแบบ หื้อมันเกลี่ยๆ แล้วก็
You like to see this?
อันนี้ก็เป็นลายสแตมป์ นี่เป็นลายต้นไม้
Or I can use this flower.
เป็นดอกทานตะวัน แต้มไปเลย
Finish?
อ๋อ
เป็นการปิดข้าง
อันนี้ก็คือมันเป็นการแต้มปิดผนึกเนาะ โดยการใช้คลั่ง แล้วก็สามารถเลือกลายได้จากแสตมป์
Yes.
นี่ก็เป็นงานแฮนด์เมด งานทำมือตี้เฮาบ่เกยเห็นเลยเนาะ บ่ค่อยเคยเห็นตี้ไหน อ๋อ
Small one. เล็ก 300 ใหญ่ 400
อ๋อ เปิ้นขายตั๋วสแตมป์ แล้วก็อันนี้เหรอ
ครั่ง
ตั๋วคั่ง ตั๋วคั่งนี่ขายอย่างใดอะเจ้า How much?
This 100 บาท
อ๋อ 100 บาท
One piece.
ต่อหนึ่งชิ้น 100 บาท แล้วแต่สี นี่เจ้า อันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งงานแฮนด์เมดหนึ่งตี้เฮาสามารถแบบเลือกลายเลือกสีคั่ง แบบปิดผนึกสแตมป์ได้อย่างสวยงามเลยเจ้า ขอบคุณค่ะ
You're welcome.
ค่ะ
For you.
Thank you.
You're welcome.
นี่เปิ้นก็เอาหื้ออันนี้หื้อเลยเจ้า ก็เป็นแบบ ตอนนี้ก็เป็นขนมโฮมเมด แฮนด์เมด
มีโฮลวีต มีขนมปังคีโตด้วยนะคะวันนี้
นี่ ขนมปังคีโตก็คือบ่ใส่แป้ง บ่มีแป้งและบ่มีน้ำตาล
แป้งบ่มีน้ำตาล
มีหลายอย่างหื้อเลือกเจ้า ทั้งแนวสุขภาพแล้วก็แนวอิ่มอร่อย
ไม่คีโตของจริงเลย
ทำไม <laughs> เหมือนหูเปิดรับใช่ไหม เป็นงานไม้ตี้เปิ้นเอามาเฆี่ยนเนี่ยเนาะ ทำเป็นถ้วยพ่อง แจกันพ่อง เป็นแก้ว เป็นจาน
เอามากลึง ภาษากลาง
ดูไหม ตะกร้า จักสาน วางของ เป็นถัง อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนขายครัวเหมือนกั๋นเจ้า ตี้เฮาเห็นหลักๆ นี่ก็จะเป็นผ้าเมืองเลย เป็นผ้าเมือง เป็นกระเป๋า เปิ้นฮ้องว่าเป็นกระเป๋าอะหยังอะ ทำจากอะหยังอะ มันมีความแข็งแล้วก็ความหนา แต่มันคล้ายๆ กับกระดาษอะ กระดาษแข็งๆ อะ โซนนี้จะเป็นโซนผ้าพื้นเมืองของพื้นเมืองเจ้า มีเป็นตั๋วตุ๊กตา 35 บาท สามตั๋ว 100 มีเป็นต้นไม้ หมู่บอนสีต่างๆ อันนี้งามดีเนาะ ลายเปิ้นนักดีเนาะ เจ้า เจ้า ตั๋วเต้าใดอะเจ้า
590 ค่ะ
ก็จะได้แต่ละตั๋วเนาะ
ใช่แล้ว
ลายนี่อัดแน่นเลย กี่วันนะเจ้ากว่าจะได้หนึ่งตั๋วเนี่ย <laughs> แล้วแต่อารมณ์ศิลปินมา
บ่ได้ค่ะ แล้วแต่อารมณ์ช่าง ใช่
<laughs> แบบลายแบบกว่าจะได้แต่ละตั๋วนี่สุดยอดเลย
ไม่ได้ตอบอันนี้นะคะ มันเป็นเรื่องจริง
<laughs> คือวันไหนมีอารมณ์ตี้แบบสุนทรีก็ปัก
ใช่ คือจะปักไปเรื่อยๆ มันจะแล่นไปเรื่อยๆ ค่ะ
เจ้า
ถ้าวันไหนบ่อยากปัก
เครื่องติดละเนาะ
เป็นบางวัน
โอ้ อันนี้นั่งปักคนเดียวกะขอบนี่นะ ก็เมินแล้วเนี่ย <laughs> ต้องเปิดยูทูบก็ปักดูกะขอบนี่นะ ก็ใช้เวลาละ แต่ว่าถ้าเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญแต๊ๆ นี่ก็กำเดียวอะเนาะ
จะแล้วแต่
เจ้า
ฟีลมันได้บ่ได้
เจ้า
ด้วยนะ
อารมณ์มาละอ่ะ เขาก็จะแบบเครื่องแล่นเครื่องติดเนี่ย อารมณ์ศิลปิน
ถ้ามันได้อะ มันจะนั่งได้เมิน
เจ้า
ถ้าบ่ได้นะ ตึงบ่ได้
เนาะ เดี๋ยวสักกำก็ลุกละ
ไปได้ บ่ได้ก็หงุดหงิดละเอียด
ปอละ <laughs> แต่อารมณ์สุนทรี กาดนี่มีวัน อ๋อ ตึงเสาร์ตึงติ๊ดเนาะ
ใช่จ้ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงก็เจ้า
9 โมงเจ้า ประมาณนั้น
เจ้า 9 โมงถึงบ่าย 2 อ๋อ บ่าย 4 เลยกะ อ๋อ ปู๊นบ่าย 2 อ๋อ โซนนอกนี่ อ๋อ เจ้า อ๋อ แล้วก็ถ้าเป็นวันอื่นก็คือปิด
ค่ะ
เปิดเฉพาะเสาร์ติ๊ดเนี่ยเนาะ คนนักก่อเจ้า
คนก็เรื่อยๆ ค่ะ แต่ก่อน
ปอมาแล้วเนาะ อ๋อ ก่อนโควิดนี่นักอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ก็ปอมาได้เรื่อยๆ อยู่เนาะ จะเป็นอีกที่หนึ่งถ้าคนต่างจังหวัดหรือชาวต่างชาติมาเนี่ย ห้ามพลาดเจ้า มาแอ่วเจียงใหม่ ต้องมาตี้กาดฉำฉาแห่งนี้
เจ้า
เจ้า ปะ <laughs> ร้านกาแฟโบราณ มันคล้ายเสื้อทรงกะเหรี่ยง แต่มันเป็นทรงตี้มันบ่ใจ้กะเหรี่ยงอะ ทรงนี้บ่เกยเห็น มาแล้วเจ้า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว เจ้า โอ้ ของกินคือเรื่องใหญ่ นี่มาเตียวกาด แต่เฮาก็เน้นของกินอยู่ดี <laughs> อิ่มแล้วกั๊ดขนาดเจ้า ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยกับตำส้มแหมท่านเจ้า เดี๋ยวกวางจะเตียวแอ่วต่อไปเจ้า พลังมาเต็มละ เติมพลังแล้วเรียบร้อย กะเลิบหอมฮัก เป็นผ้าปักเลย เปิ้นปักไปตวย ขายไปตวยเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นผ้าสาลู แม่นก่อเจ้า แม่น
ฝ้ายสาลูสอง
ตั๋วเต้าใดอะเจ้า อันนี้เอามาปักคนเดียวเลยเนาะ ผ้าฝ้ายสาลู
ตัวก็เป็นตัวเดียวในโลกอะ
เนาะ
ไม่มีทางเหมือนกันแน่ๆ
เออ นี่ตึงหน้าตึงหลังตวยนะเนี่ย เนี่ย
ใส่สบายค่ะ บ่ต้องรีดเลย แม่ค้าก็บ่รีด
ผ้าโปร่งเบาพลิ้วใส่สบาย อันนี้เป็นหมู่สายคล้องแมส เป็นกระเป๋าย่าม เป็นพวงกุญแจ แม่นเสื่อ สาด คนเมืองฮ้องว่าสาด นี่กระด้งนะ
เอาไว้บีบ
ก็หนีบ หนีบ เออ มันก็เป็นแบบเวลาใส่อะหยังโชว์ของขายอะเนาะ อย่างส้าเนี่ย เปิ้นก็เอามาก้องก้องก้องห้อยๆ เป็นพร็อพจัดแต่งของเอาไว้ขาย อันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวตี้เฮากิ๋นตะกี้นะเจ้า อุ๊ย พะแลด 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 ซึมซับบรรยากาศ ขนมโฮมเมด ขนมคีโต อยากลองไหม <laughs> อยากลองไหม นี่เป็นแผนที่เจ้า แผนที่กาดชุมชน เสาร์ติ๊ด อันนี้อย่างนี้ กะลามณี อันนี้ตังหน้าบ่ละ
กะละแมพันนี้
<laughs> กะลามณี รวมทั้งหมดเลย <laughs> กะละแมพรรณีนี่ดังนะ เป๋นอะหยัง เจ้าตี้เปิ้นเอาไปขายส่งทั่วเลย กาดหลวงตี้เปิ้นฮับมาก็มาฮับตี้นี่เลยนะ กะละแมพรรณี <laughs> กะลามณี เนี่ย นี่คือตรงจุดนี้เจ้า ขนมปังปอนด์ตี้เฮายืนตรงนี้ ลานฝ้ายงามคือตี้เฮากิ๋นข้าวตะกี้ ลานฝ้ายเปลือกไม้ตะกี้นะเจ้า เฮากิ๋นข้าวตะกี้ อันนี้ก็จะเป๋นโซนกิจกรรมต่างๆ นี่มัดย้อม ตะกี้เฮาจอดรถอยู่ตรงข้ามเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวเฮาจะเตียวไประหว่างเดินไปหารถเจ้า เฮาก็เตียวไปผ่อเรื่อยๆ เจ้า ไป เติมพลังและห้ามบ่น อ้วย อ้ายคำ น่ะ น้องหมา
นึกว่าเป๋นนกขุม
นึกว่าหมูป่า <laughs> ระหว่างตังข้างก็จะเป๋น เนี่ยเจ้า ก็จะเน้นงานแฮนด์เมด งานผ้าฝ้ายปักมือ ทอมือ เน้นเป๋นของฝาก ของที่ระลึกเจ้า อันนี้ก็เป๋นร้านกาแฟ ถ้าแล้วเฮาเกยมาลิ้มลองชิมไปแล้วเนาะ ร้านกาแฟ แล้วก็จะมีสวนหื้อนั่งตังใน นี่เปิงใจ๋ ร้านเปิงใจ๋ เปิงใจ๋กำเมือง ภาษาไทยก็หมายถึง ชอบใจอะเนาะ เปิง เปิงคือเหมาะ มันเปิงเลยอะ เสื้อนี่ก็น่าฮักนะ แต่อันนี้เป๋นเสื้อตี้เปิ้นเอาใบไม้มาน่ะ มาต๋ำๆ ทำลายอะ ไหนๆ ก็ยื้อสองยื้อขอตังในเนี่ยนะ เจ้า อันนี้เยียะคนเดียวหมดเลยกา โอ้ ผ้านี่สีจะใส่เนี่ย มันเหมือนเยื่อไผ่เลยอะ ผ้าปักลายเจ้า เสื้อครอป เสื้อครอป อันนี้ก็เป๋นเสื้อครอปเหมือนกั๋น ตั๋วละ 290 ก็จะมี เนี่ย เป๋นลายใบไม้ นี่น่าจะเป๋นประมาณใบหูกวาง ใบอย่างตี้มันใหญ่ๆ เปิ้นมาทำลายเจ้า สีธรรมชาติ ดิบดาย เป๋นฟู้ดทรัคขายโรตี ชาชัก อิควาน
คนจีน
ก็หมวกนะคะ เนาะ เปิ้นจะแบบ หุ่นฮ่างเปิ้นจะผอมเพรียว คนเจียงใหม่ เป๋นคนในพื้นถิ่นไทยยวน เสื้อผ้าเมือง เฮือนคำหอม เป๋นเสื้อพื้นเมือง อ่ะ มันจะบ่เข้า อ่ะ เตียวมาเยอะ ไทยยวนเมืองแพร่ เป๋นผ้าปื้นเมือง นี่ เป็นผ้า ฝ้าย ปักลาย แล้วก็เป็นผ้าซิ่น อันดามันมัดย้อมเชียงใหม่ มีเสื้อละอ่อน เสื้อคนใหญ่ นี่งามดีเนาะ เป็นแขนกุดอะ สวัสดีเจ้า อ๋อ นี่เป็นผ้าแปะๆ ปะปา 1,990 บาท มีตัวเดียวในโลก เนาะ เป็นแปะๆ ปะปะ ถ้าเป็นผ้ามัดย้อม เฮาหันแล้วมันรู้สึกเย็นเนาะ สีมันเย็นอะ มันเป็นโทนเย็นอะ <laughs> แล้วห่มตวย <laughs> มีจ้องแล้วห่มตวย
คือเราโดนร้อนๆ ตรงนี้เย็น
นี่เป็นเสื้อ นี่เป็นเสื้อพิมพ์ลาย
เฮ้ย สวยดี
เนาะ เสื้อพิมพ์ลาย
อารมณ์แบบมูเตลู
ประมาณแบบ อะหยังอะ ตี้เปิ้นแบบมีกายกรรม มีอะหยังนั่นน่ะ
เหงื่อออกตา
<laughs> ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงเจ้า ก_กวางกิ๋นข้าวเสร็จแล้ว มาเตียวแอ่ว ตังหน้านี่ก็จะมีลาน มีลานหื้อนั่งพักผ่อน มีลานหื้อเล่น นี่เฮาก็บ่เกยเตียวมาเถิงเพ่กำเตื้อเนาะ ลองเตียวมาผ่อก่อนเนาะ มันลานเด็กเล่นอะ มีชิงช้า มีเขาฮ้องหยัง ไม้กระดกอะ มีม้าโยกเยกอะ น้ำท่วมเมฆ คราฟต์โซดา งานไม้ ชาบ๊วยหวานเปรี้ยวเค็ม ดื่มง่าย ตังนี้เริ่มเย็นมาแล้วเนาะ ไปโซนบ้าน
เย็น เย็น เย็น
แต่เฮาบ่ค่อยเตียวมาเถิงเพ่นะ มันไก๋
ครั้งเดียวเอง
<laughs> ครั้งแรก มีทำสบู่เองตวย คอร์สละ 300 บาทต่อหนึ่งคน
เวิ้งอุตสา
เวิ้งอุตสา จะมีผ้าชนเผ่า เนี่ยก็เปิ้นจะปักแล้วกำตั๋วกำตั๋วเนาะ หลุดอะ ตัวนี้มันหลุดจังเลย กว่าจะได้กำดอกอะ ถ้าเต็มตัว เนี่ย
ละเอียด
เต็มตัว 3,500 บาทเจ้า ยกหื้อเปิ้นไปเต๊อะ <laughs> เดือนเดียวกวางก็เยียะบ่ได้ <laughs> คือ เนี่ย ผ่อลายแหละ ลายทั้งตัว นี่เป็นเสื้อทรงกะเหรี่ยง ปักลายตง ตัวละ 1,600 บาท
ทึ่งในความพยายาม
<laughs> กว่าจะปักได้แต่ละลาย แต่ละตั๋ว ก็จะเต็มตั๋ว โอ้โห
เพราะว่านี่ลองเอามาปักใส่เอง แค่ปักได้แค่สองดอกสามดอก
<laughs> ก็อิดละปอละ แม่น ใจ๋ฮักแล้วเนี่ย ดูพอดอกเนี่ย
คือนี้
กว่าจะได้ดอก อันนี้ดอกกุหลาบเนาะ
ละเอียดมาก
กว่าจะได้แต่ละดอก สุดยอดเลย <laughs> มันเป็นเสื้อคล้ายๆ
เป็นเสื้อผ้าอินเดีย มันเป็นผ้าอินเดีย
ต้องกินใส่อินเดียด้วย
ว่าแต่มันเบานะเนี่ย
ผ้ามันจะเย็นเจ้า
เนาะ มันดูเบาๆ เป็นแบบผูกโบอยู่ตังหน้า นี่ตั๋ว 390 อ๋อ โบตังหลังกะ ดีถามเนี่ย <laughs> ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ฮู้แล้วซื้อไปเนี่ย จะเอาโบไว้ตังหน้า โบอยู่ข้างหลังแม่ อ๋อ เปิ้นบ่ได้มีอันนี้ซับแล้วเนี่ย นี่ไง
ใช่ไหม
แม่น ก็โบอยู่ตังหน้า โบอยู่ตังหลังเจ้า นี่คือตังหลัง เปิ้นจะมีดีไซน์ที่เฉพาะตั๋วเนี่ย เจ้า ถ้าใผมาแอ่วเจียงใหม่ อยากได้เสื้อผ้าตี้เป๋นเอกลักษณ์ มีความพื้นเมือง แล้วก็บ่เหมือนใผ แนะนำมาแอ่วเลยเจ้า กาดนัดฉำฉาแห่งนี้เจ้า เปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์เจ้า ตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึงบ่าย 4 โมงเลยเจ้า ก็จะเป็น
โมงเย็น โซนในถึงบ่าย 2
โซนตังนอกตังหน้าถึง 4 โมงแลง แต่โซนตังในตะเกียนี่นะ ตี้มีพิซซ่าอย่างตะเกียนี่นะ ถึงบ่าย 2 เจ้า ใผมาอยากซึมซับในความเป็นโลคอล ในความเป็นเมืองเหนือไอ้เจ้า แนะนำเลยเจ้า กาดนัดฉำฉา วันนี้ก็กวางก็ปามารีวิวแบบชิลๆ มีตึงของกิ๋น มีตึงของฝาก ของใช้ก็มี แต่จะเน้นเป็นพวกงานคราฟต์ เป็นเสื้อผ้าอะเนาะ แล้วก็กวางก็จะขอตัวลาไปก่อนเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมติดตามว่ากวางจะปาไปแอ่วตี้ไหนแหมนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่เจ้า น้องแมว น้องแมว แมว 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 โอ้ มีชื่อด้วยน่ะ อ๋อ มามีชื่อ มีปลอกคอเฉยๆ ปลอกคอยังแฮนด์เมดอะ ปลอกคอยังปักลายดอกอะ เป็นผ้าย้อมคราม เนาะ ปักลายดอกอะ